ปี 2016 แน่น ๆ เลยครับ
สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน Kris Bigbike นะครับผมร้านเราตั้งอยู่ที่รามอินทราลำลูกกาคลอง10โอเค วันนี้เราเอาใจ คลาส 300 cc บ้างนะครับผม เป็น Z300 คันนี้เป็นปี 2016 คันนี้เป็นรถของลูกค้าเราขายเข้าไปใช่ไหมพี่เฉ
ใช่พี่
พี่เฉเข้ามาดูใกล้ๆก่อนเข้ามาใกล้ๆหน่อย เราขายเข้าไป ตอนที่เราขายเข้าไปรถก็สวย
ใช่
แล้วตอนที่เขากลับมาขายเราคืนรถก็สวย แล้วพี่ฉีเป็นคนดูแล service ตลอดเลย
ใช่พี่
ตั้งวงตั้งวาล์วถ่ายน้ำมันเครื่องทุกครั้ง ใส่โครงตรงของแต่งเขามาใส่กับพี่ฉีหมดเลย มีแค่ที่เขาไปทำเป็นสายพานมาใช่ไหมพี่ฉีที่เขาไม่ได้ทำกับพี่ฉี
สายพานใช่
เดี๋ยวเราจะบอกว่าข้อดีของสายพานคืออะไร นี่ไฟเลี้ยว LED นะครับ stopper ไม่มีเบี้ยวนะครับผมสีเดิมโรงงานทั้งคัน นี่เขาใส่ครอบถัง Z800 ให้พี่ฉี
ใช่พี่
แล้วก็ชิว Z800 นะ
ชิวรู้สึกจะหน้ามันด้วยป่ะ
หน้า Z800 ด้วยใช่ใช่หน้าใหญ่
ใช่พี่ หน้าZ800
อันนี้ก็เป็นครอบถังนะครอบถัง เครื่องด้านนี้ก็ไม่มีรอยเลย น้องมันใช้รถดีโคตรเลยล้มชนแปะไม่มีเลยนะครับคันนี้ ท่อเดิมนะครับผม ท่อเดิมเนี่ยไม่กินวาล์ว
แต่ผ่านิดนึง
ผ่านิดนึงอ่ะ
ใช่
ใครเป็นคนผ่า
ร้าน
อ๋อร้านไม่ใช่ฉี่นะยางหลังก็เต็มๆนะครับผมท้ายทรงท้ายสั้นมาครบนะฮะกันดงกันดีด คันนี้คือพี่ฉีเขารู้ประวัติเลยอะ เบาะเบอร์ไม่มีคาด สวิงงานสวยๆนะครับผมและเนี่ยข้อดีของคันนี้ก็คือเขาทำเป็นระบบสายพานเขารับประกันให้กี่โลนะพี่
แสนโลพี่
แสนโลคือคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนโซ่สเตอร์เลยใช้ยาวๆ มันน้องมันทำมากี่บาทวะหลายตังค์อยู่นะ
น่าจะหลายตังค์อยู่
เพราะว่าเปลี่ยนโซ่สเตอร์ทีต้องมี 3-4 พันไหมพี่เจ
ใช่พี่
เครื่องด้านนี้ก็ใสๆเลยนะครับผม ล้มชนแปะไม่มีเลยครับคันนี้ รับประกัน 1,000,000% นะครับผมรถคันนี้รู้ประวัติจริงๆ เลขไมล์ 38,458 โลนะครับผม ถึงจะดูเยอะนะแต่เดี๋ยวผมอยากให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ว่ามันเนียนขนาดไหน เพราะรถเราดูแลดีตลอด ชึ่งเดียวติดนะครับผม นี่ครับ เดินเบาเนียนมากๆผมอุดท่อให้ฟัง บอกว่า10,000 โลเชื่อไหมเฉ
กิฟเลย
เครื่องเนียนมากแล้วเขาถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะเป๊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 ะเลย
ใช่พี่
รถพวกนี้เครื่องยนต์มันสร้างให้มันวิ่งได้ที่เป็นหลักแสนหลักแสนแสนโลอยู่แล้วนะพี่เฉ
ใช่พี่
โอเค ผมว่าคันนี้ Z8 ไอ Z300 คันนี้ผมว่าสภาพเนียนสุดแล้วนะเท่าที่เห็นมาพี่เฉส่วนใหญ่อยู่ในมือวัยรุ่นจะช้ำๆ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวผมเปิดให้ในราคาเร้าใจเลย ตามมาเลยครับ อย่างที่บอกนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ในราคาเร้าใจ 79,000 บาท รถคันนี้เป็นรถปี 2016 นะครับผม รถประวัติดีมาก เพราะเป็นรถที่ลูกค้าเคยซื้อเราไปครับพี่เฉแล้วพี่เฉก็ดูแล
ใช่
service มาตลอด ล้มชนแปะไม่มี1,000,000%รับประกันเลยคันนี้ ถ้ารถเคยล้มเคยชนเคยแปะมาเนี่ย ผมยกให้ฟรีเลย โอเค ผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับผม และพบกันคลิปถัดไปครับ ผมมีรถสวยๆมานำเสนอตลอด พร้อมรับประกันเครื่องยนต์ 6 เดือนทุกคันนะครับผม สวัสดีครับ